สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูตู้เซฟของ SURE ใน HomePro กัน ซึ่งตู้เซฟของ SURE ก็มีให้เลือกหลายแบบแตกต่างกันตามความต้องการในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นตู้เซฟอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กซีรีส์ 7 และซีรีส์ 8 ราคาย่อมเยาแต่ความปลอดภัยจัดเต็ม หรือว่าจะเป็นตู้เซฟซีรีส์ 9 ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบสแกนนิ้วที่ง่ายต่อการใช้งานของ ES 925 และ ES 910 หรือตู้เซฟที่มีช่องหยอด ES 911 เหมาะกับการฝากเอกสารใบเล็กๆซองต่างๆ หรือจะขนาดใหญ่ขึ้นมาที่สามารถเปิดรับเอกสารและพัสดุได้อย่าง ES 930 ก็ตอบโจทย์เพราะง่ายและสะดวกต่อการเก็บของมีค่า หรือเซฟที่นิยมใช้ในธุรกิจโรงแรมก็ต้อง ES 950 เลยสินค้าเยอะขนาดนี้จะเลือกซื้อยังไงไหวเนี่ย
สิน
แต่ก็ยังไม่จบเท่านี้ ยังมีตู้เซฟจิวเวลรี่ ESJ Series ที่มีดีไซน์เรียบหรูภายในตกแต่งด้วยหนังเย็บลาย มาพร้อมกับลิ้นชักภายในสวยสุดๆ วางตรงไหนก็เข้ากับทุกมุมของบ้าน มาถึงคิวพี่ใหญ่กับตู้เซฟกันไฟ ESP Series ที่มีให้เลือกหลากหลายขนาดตัวเล็กสุดที่น้ำหนัก 47 กิโลกรัมไปจนถึงใหญ่สุดที่ 252 กิโลกรัม หนักสุดๆ ก็ปลอดภัยสุดๆ เหมือนกัน และยังสามารถทนไฟได้นานถึง 1 ชั่วโมง สินค้าตู้เซฟของ SURE รับประกันแผงวงจร 1 ปี และตู้เซฟกันไฟรับประกันแผงวงจรถึง 2 ปี แถมยังมีบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน ถ้าไม่รู้จะซื้ออะไรก็ซื้อทุกอย่างไปเลย เพราะสินค้าของ SURE นอกจากจะมีคุณภาพแล้วยังคุ้มค่าคุ้มราคาอีก หาซื้อสินค้าของ SURE ได้ที่โฮมโปรทุกสาขา